เดี๋ยวปีหน้าเจอกันแน่นอนนะครับเพื่อนๆในเดนมาร์ก แล้วก็นอร์เวย์นะครับผมปีหน้าต้องไปโนหน้าเขาเสย เข้าได้นะครับโฆษณา ถึงผู้ติดตามผมจะไม่เยอะในตอนนี้แต่ผมบอกเลยว่าอีก100 ปีข้างหน้ามีแน่นอนล้านคน โอ้ยไปจะไปทามึงเนาะโดนปะนั้น ก็หวังว่าครับผม ป้าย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  หิวเข่าด้วยพี่น้องเอ้ยป้ายป้ายป้าย
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I
เดี๋ยวปีหน้าเจอกันแน่นอนนะครับเพื่อนๆในเดนมาร์ก แล้วก็นอร์เวย์นะครับผมปีหน้าต้องไปนอร์เวย์นี่วิวสวยมากครับผมอยากให้เพื่อนๆสัมผัสแต่ปีนี้ เล่นเดนมาร์กแล้วก็ ในสวีเดนก่อนนะครับผมเพราะว่าเพิ่งกลับมาทำช่องแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมแต่ก่อนชื่อบ่าวอีสานพาล็อกนะครับผม แต่ทีนี้เปลี่ยนมา BellBiker นะครับผมเพราะว่าชอบขับ บิ๊กไบค์เนาะ ก็เลยเปลี่ยน ไป หัวนะครับผม ไปเยี่ยมอาหลี ที่ มีคลิปที่ได้ไปขับขี่นะครับผมเป็นเพื่อนแขกที่อยู่แถวๆนี้ บอกก็อยากได้ คันเหมือนกันเลยเหมือนเจ้า S1000 คันนี้แต่โอ้ยน้ำตาจะไหล ถ้าไม่ไปเอาที่เยอรมันก็คงไม่มีครับเพื่อนๆมัน หายากมาก อ้าวอันนี้เขาเพาะหมาขายเลย เฮ้ย เห็นรูปปั้นแล้วคิดถึงบักซูชิที่บ้านเลย ป๋าคิมมาแล้วนะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าป๋าคิมคือใครนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น รูปไปให้ดูแล้วก็วิดีโอนะครับผมตอนที่แกมาหาผม ขับ คาวาซากินะครับผมรุ่นปีอะไรไม่รู้เดี๋ยวจะถามแกที่หลังครับผมแต่แบบโอ้โห600 ซีซีรุ่นเก่านะครับผมเก่า เก่าแต่เก่านะครับผมขอบอกเลยแบบโอ้โหโคตรสุดอะขับกับแกวันนั้น มันมาก อีพออีแม่เอ้ย ไปไปไป ไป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  ทางเรียบสวย มองเห็นไกลโอ้ยถ้าอย่างงี้แบบเล่นโค้งได้สบายเลยครับ สบายมาก เรามองแบบ เหมือนในสนามเลยครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรปิด มันมองไกลได้นะครับผมเพราะว่าเวลาเราเข้าโค้งหรืออะไรเราต้องมองไกลๆมองโค้งไว้ครับผมเพื่อจะได้วาด เพราะว่าเรามองที่ไหนรถมันก็จะไปตามนั้นนะครับผมถ้าเรามองพื้นรถก็จะลงพื้น โอ้ สาระไม่มี แต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนะครับปีหน้าว่าจะ ไปกับกลุ่ม ที่เขาขับ ในสนามอยู่ครับผมอยากไปหัดเข้าเพื่อความ safe แล้วก็เพื่อความมันของเราด้วยนะครับผม หลักๆ ก็จะเลี้ยว ลีด เชฟ ลีดเชฟปิง ไปขวานะครับผม นี่ก็ต้องหยุดนะครับผม stop ก็คือหยุดนิ่งแล้วก็ค่อยไปนะครับผม กฎของที่นี่ ต้องขับมี มารยาทนะครับที่นี่ ไม่งั้นอันตราย ซึ่งมันก็ดีนะครับผมมันก็ไม่เกิดอุบัติเหตุเยอะ ถ้าเราขับแบบ safe ๆนะครับผม ป้ายตามป้ายเลย ซ้ายทีนี้ก็ขวา ไม่รู้พูดผิดพูดถูกกับภาษาไทยกินภาษาสวีเดนครับผม เดี๋ยวดู ไฟเลี้ยวเอากันแล้วกันนี่เนาะ ลงซ้ายนะครับผม ตามเลย ตอนแรกก็จะว่าแวะเพื่อนท็อปนะครับผมเปิดร้านอาหารอยู่ทางแฮลหยุงอะ ทีนี้กลัวมันดึกนะครับผมกลัวจะถึงอีก รถเมื่อกี้ก็สำหรับเด็กนะครับผมเขาเอามาลด ความไวลงเพื่อให้เด็กขับได้ประมาณ 45-50 ครับผม ก็ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเวลาสอบใบขับขี่ทีนี้ก็ขับรถเป็นแล้วแต่แค่มันช้ากว่าแค่นั้นเอง ทีนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับกฎเกณฑ์ของเขา เด็กก็สนุกของเขาแหละ ก็เหมือนเราวัยเด็กเนาะได้ถีบจักรยานมันก็สนุกอ่ะเขาได้ขับอย่างนั้นเขาก็สนุกของเขาเนาะ เหมือนเราได้ขับบิ๊กไบค์ได้ขับเวฟได้ขับ อะไรสมัยเด็กๆเนาะบิ๊กไบค์คงมีปัญญาหรอกแต่หมายถึงตอนได้ขับเวฟผมจำได้นะตอนหัดขับมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกโอ้ตื่นเต้นมากครับผม ป้าพาไปขับแต่ไม่มีอะไรที่จะ ฝึกยากเท่ากับถีบจักรยานนะผมบอกได้เลยถีบจักรยานเป็นอะไรที่แบบ โอ้ยง่ามไข่ผมนี่แบบแทบจะแปรดออกมาครับผม โคตรยากเลย เพราะว่ามัน ต้องทรงตัว ถีบไปด้วยแยกสมองไง เราก็ยิ่งเป็นคนไม่ค่อยฉลาดด้วยทีนี้แยกสมองยากไงโอ้ ง่ามไข่แบบปิ้นออกมาแบบโอ้ จุกอะ สมัยนั้นนะตอนหัด ขับจักรยานหรือถีบจักรยานใหม่ๆขับจักรยานทุยหัด ถีบจักรยานเนาะโอ้แล้วจักรยานมันสูงกว่าตัวเองทีเนี้ย โอ้ แล้วมันเป็นเหล็กแบบ มันเป็นเหล็กแบบ เป็นรถจักรยานผู้ชายเนาะมันไม่ได้เป็นแบบ สามเหลี่ยมลงมามันเป็นเหล็กอย่างเงี้ยแล้วพอเราจะทรงตัวเรากลัวเราล้มเราก็แบบง่ามไข่ตกใส่เหล็กโบะโอ้ยจุกครับพี่น้อง แต่ผ่านตรงนั้นมาได้เนาะถ้าใครถีบจักรยานเป็นนะขับมอเตอร์ไซค์ไม่ยากหรอกเพราะว่า มอเตอร์ไซค์แค่บิดมันก็ทรงตัวแล้วใช่ไหมล่ะครับผมแต่ก็มันก็ต้องเข้าใจเนาะ ถ้าไม่เข้าใจบิดตัวไอ้ซุ่มสี่ซุ่มห้าก็ห่วย เคยเห็นในคลิปไหมแบบโอ้โหแบบ อันเนี้ย ปืดไปเลย ชน แล้วคนที่ตกใจใช่ไหม พอบิดปั๊บก็โอ้ ตกใจไงไม่ปล่อยคันเร่งไง โอ้ก็ตะเลิดไปทั่วแล้วครับอันตราย ไม่ไหวไม่ไหวครับเพื่อนๆ ต้องค่อยๆ ไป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  โอ้ยแม่งเต็มกระจกเลย บ้าบอจริงๆ แมงเยอะครับ ขับตอนกลางคืนเลยช่วงค่ำๆแมลงนี่โอ้ไม่อยากจะว่าเยอะจริงๆโอ้บรรยากาศนี่ ดีมากไม่ร้อนเนาะ ถ้าบ้านเราขับช่วงนี้ก็ถือว่ายังร้อนอยู่นะ ถือว่ายังร้อนอยู่เลย โอ้ย คุยเยอะปากแห้ง โอ้ถ้ามีที่อย่างนี้นะเพื่อนๆเอ้ย ผมบอกเลย ผมจะปลูกทุกอย่าง เลี้ยงทุกอย่างที่ขวางหน้าประมาณนั้นเลยครับผม เอ๊วันโวสันเขาได้แซงแล้วไปเลยนายรีบนายก็ไปเลย นี่ขนาดผมขับ130เนี่ยวอลโว่คันนั้นน่าจะกดไปประมาณ160 170อะ105โอ้ไวอยู่เด้ โอ้ย วัวนม วัวที่นี่ตัวใหญ่ครับ เนี่ยก้อนหญ้าที่ผมว่า เวลาเขาเก็บเกี่ยวเขาก็จะเป็นทำเป็นก้อนไว้อย่างนั้นเป็นหญ้าแห้งอยู่ในนั้นเพื่อให้วัวให้ควายกิน ก็ฉลาดนะครับผม แต่มีเงินเดี๋ยวจะไปทำอย่างนี้ที่เมืองไทยอยู่ เพราะว่า อีกหน่อยคงไม่มีหญ้าให้วัวให้ควายกินถ้าใครจะเลี้ยงนะครับผมต้องปลูกเอาเพราะว่าเขาก็ห่วงที่ดินเนาะไปเหยียบพืชผลของเขาอะไรเงี้ย ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วครับผม แต่ก็ ทำไงได้เนาะ ทุกวันนี้อะไรก็ต้องเลี้ยง เพราะว่าบ้านเราที่เมืองไทยก็ชอบแบบ ใช้สารเคมีเนาะครับผม กล้องครับผม60ก็ไม่รู้หรอกว่ามัน work หรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันไม่มีทะเบียนข้างหน้าเนาะแต่ก็ ไม่เสี่ยงดีกว่า ก็เคารพกฎ เคารพกฎดีที่สุด ไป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  ใครไม่ไปกูจะไป ไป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  ไปไปไป วู้ฮู้ โอ้สะใจจริงๆเลยเว้ย แรงเก่งๆ ขับแต่โหมดสปอร์ตไม่เคยขับโหมด race เดี๋ยวจะลองขับอยู่ทุกวันเขาบอกว่ามันจะเปิดหมดเลย เปิดแรงม้าเปิดม้าทุกตัวที่ได้มันจะได้สูบทุกตัวที่มีทุย โอ้คนละม้าแล้ว ส่วนมากผมขับจะโหมดสปอร์ตโหมดสปอร์ตก็ถือว่าโอ้แรงพอสมควรนะครับผม ก็พอได้จวดเนาะพี่น้อง ไปเฮาไปตัว ไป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  ไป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  ไม่หรอกเพื่อนๆที่รีบไม่ได้อะไรนะหิวข้าว เพราะว่ารีบออกมาสงสารไอ้ซูชิมากเลย ช่วงหลังๆทิ้งลูกชายบ่อยมากไปขับรถ แต่ก็ดีมีคุณยายใจดีที่ช่วยเลี้ยงครับ น้องช็อตสุดน่ารักที่อยู่ด้วยนะครับผมคอย support คอยช่วยเหลือครับผม น่ารักที่สุดครับผมถ้าไม่มีสองคนนี้ก็ ยากอยู่ที่จะออกมาขับ ยากเติบเลยแหละ เวลาคลิปเนาะ เปล่าเปล่า โคตรมันเลย มันจริงๆ ถ้าจะให้มันกว่านี้ก็ต้องเคี้ยวโกแก่ อันนั้นมันถั่ว โฆษณาให้เขาเสย เข้าได้นะครับโฆษณา ถึง ผู้ติดตามผมจะไม่เยอะในตอนนี้แต่ผมบอกเลยว่าอีก100 ปีข้างหน้ามีแน่นอนล้านคน โอ้ยใครจะไปถามมึงเนาะโดนปะนั้น ก็หวังว่าครับผม ก็ได้แต่ฝันเนาะ แต่ถ้าเราไม่ท้อ สักอย่าง มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เนาะครับเพื่อนๆ ป้าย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  หิวเข่าด้วยพี่น้องเอ้ยป้ายป้ายป้าย ไปไปไป ยี่ห้า ไอ้บาสมึงอยู่ไกลจังเลยหามึงเอ้ย โอ้ยให้แต่พี่มึงบาดมาหาไม่เคยบาดไปหากูเลย
ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริง
โอ้ระเบิดระเบิด ไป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  เกือบเข้าแล้วไปครับพี่น้องโอ้รถขึ้นหลายแต่วะ รถมันเยอะจังเลย เราคนดีเราเลี้ยวเข้าตรงนี้เลย เป็นไงสวัสดีครับโอ้ประตูกี่ไรตีวะนี่ครับผมอยู่ บอก FC เราว่ามากระทืบเลย เบอร์11เนี่ย เบอร์11โอ้มวนเลยเด้ โอ้สุดจัด